สวัสดีเพื่อนๆ เคยเจอปัญหาปลาป่วยแบบไม่รู้สาเหตุไหม ทั้งที่เปลี่ยนน้ำตลอดแต่ปลาก็ยังป่วย นั่นเพราะสิ่งสกปรกที่หมักหมมในพื้นตู้และก็บ่อปลาของเพื่อนๆ ซึ่งบางทีเนี่ยฝังอยู่ใต้กรวดหินดินทราย แล้วสิ่งสกปรกหมักหมมพวกนี้มาจากไหนมาดูกัน หนึ่ง ขี้ปลา เมือกปลา คือของเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากตัวปลา เวลาปลากินอาหารก็จะขับถ่ายออกมา ลอยในตู้บ้าง จมลงพื้นตู้บ้าง และบางครั้งนะตัวปลาก็จะขับเมือกออกมาทำให้เกิดของเสียสะสม สอง เศษอาหารที่ปลากินไม่หมด คืออาหารที่เพื่อนๆให้ในทุกๆวัน น้องปลาก็อาจจะกินไม่หมดในทุกมื้อที่ให้ ก็จะเกิดการตกค้างและก็เน่าเสียได้ ของสะสมในตู้หรือบ่อทำให้ปลาไม่สมบูรณ์ ส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจ ปลาอ่อนแอ ป่วยง่าย เราต้องคอยคุ้ยสิ่งสกปรกหมักหมมพวกนี้ในตู้ปลาขึ้นมานะ ซึ่งก็ยุ่งยากมากๆ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยที่ได้ผลดีมากๆ คือแก้ด้วยดีบูทแบคขวดนี้ดีบูทแบคคืออาหารแบคทีเรียที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ดี และสามารถย่อยสลายของเสียที่หมักหมมของตะกอนต่างๆ ทั้งพื้นตู้และวัสดุรองพื้น ทำให้น้ำสะอาดและมีคุณภาพที่ดีมากๆ แถมยังสร้าง green wall หรือ biofilm ที่เป็นอาหารธรรมชาติให้สัตว์น้ำอีก ซึ่งน้ำที่ดีและ green wall ที่ปลากินจะทำให้ปลาสีสวยสดใสขึ้น วิธีใช้นะแค่ใช้บูทแบกหนึ่งมิลลิลิตรต่อน้ำปริมาณ สี่ร้อย ลิตร ใช้ต่อเนื่องทุก หนึ่ง สัปดาห์หรือทุกครั้งหลังเปลี่ยนน้ำ เพื่อนๆคนไหนสนใจ หรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ Facebook PCN Marketing and Distribution หรือ ไลน์ at แอท พี ซี เอ็น underscore shop ได้เลยนะ